อ่ะทำไมซองมีสองสี <laughs> สปินทั้งคู่นะคะ สปินทั้งคู่นะ มาแล้วนะ นูโวนะคะ นูโวทูนะคะ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มา แกะสด งดเชื่อ นี่คือแกะลังปุ๊บนี่ อย่าโฟกัสความรกนะคะ โฟกัสความสวยอย่างเดียวพอ พื้นที่จำกัด ไอ้ห่า แล้วนี้ล่ะ ไม่เหมือนกันตรงใส เฮ้ย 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 หืม แกะสด งดเชื่อ ไม่ต้องทวงกันเลยนะคะ งวดนี้ โคตรสวย นะคะ อ้าว อันนี้ยังไม่ได้ดูนะว่ามันมีทั้งหมดกี่ weight นะคะ มาทั้งหมดน่าจะสี่ weight แต่มาน้อยมามากนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่เคยมามากนะ มาน้อยอย่างเดียวนะคะแหม อันนี้จะเป็นสปินที่หนูแกะเจอนะ แกะลังปุ๊บก็สอยขึ้นมาเลย ตัวใหม่จะเป็นเนื้อ blank Super X-Cross นี่ สีใหม่สีแดง ไม่อยากจะบอกว่าเหมือนบาซอนเบเบ้ <laughs> เอ้ย สีแดงก็สวย สีออโรราก็แจ่มนะคะ สีออโรรานี่ก็จะเป็นสีที่แบบยังไงทุกคนก็ตามหาคันสีพิเศษกันอยู่แล้วนะคะ ไม่แดงก็ออโรราสีม่วงไปนะคะเนี่ยหนูลองงัดแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ action ดีนะคะ action ดี ยังเหมือนเดิม เคาะเด้ง ดึงดึงเคาะเด้งดึงดึง <laughs> ดึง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 นะเคาะเด้งดึงดึงนะคะหกฟุตหกท่อนเดียวนะคะ มาแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า อ้าว ออโรราอีกสักอันหนึ่ง ออโรรามันก็ดูเรียบหรู สีนี้นะคะ สีนี้ก็จะดูเรียบหรู ดูแพง ถ้าสีแดงก็จะออกสปอร์ตหน่อย เอ๊ะเดี๋ยวงัดกันนะ ขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง ถ้าเคลียร์เสร็จก่อนสามทุ่มจะรีบลงวันนี้นะคะ แต่ถ้าเคลียร์เสร็จหลังสามทุ่มขอไปทำพรุ่งนี้เช้านะคะ น้องๆบอกขอทำโอทีไม่ไหวแล้วพี่ ผมเหนื่อยเหลือเกิน นี่สวยจริงนะคะ เบามากนะคะ ตัวใหม่จะเป็น blank Super X-Cross ไปจนถึงปลายเลยนะคะ ไปจนถึงปลายเลย นี่ เห็นไหมไกด์ใหญ่เหมือนเดิมนะคะ blank เขาจะเป็น Super X-Cross แล้วข้อสำคัญคือมันเป็น Super X-Cross แท้นะคะพี่ เหมือนคันของ เออไม่อยากจะเอ่ยชื่อ ขอเอ่ยนามนิดนึงนะคะ เหมือนคันของลิโตคาริต้านะคะ ที่สองพันสาม สองพันสี่นี่แหละที่หนูเคยรีวิว แต่เจ้าตัวนี้ไม่ถึงนะคะ เจ้าตัวนี้อยู่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ต้องรีบจัดนะ เดี๋ยวถ้าลงไม่ทันยังไง เดี๋ยวหนูจะรีบลงสเปคไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แอบปล่อยข่าวไปนะคะ ว่ามาแล้วเมื่อเช้าอ่ะ จองกันมาเกือบหกสิบคันแล้วนะคะพี่ บางคนยังไม่ทันได้ดูคลิปเลยนะคะ ไม่เลือกทรงไม่เลือกสีไม่ถามสุขภาพใดๆนะคะ จองก่อนเลยโอนแล้วด้วยนะคะ โอนมากันทั้งหมดเนี่ยเกือบสี่สิบคันแล้วนะคะ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะรีบไปกันมีเบสกับสปินมานะคะ เดี๋ยวเรื่อง weight เนี่ยเดี๋ยวหนูไปลงให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคจ้า